ปี สองพันแปด สนามบินนานาชาติในโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เกิดเหตุการณ์ประหลาด ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหยุดเที่ยวบินชั่วคราว หลังจากเช็คอินผู้โดยสารครบทุกคนแล้ว แต่พอถึงปลายทาง กลับมีหนึ่งคนที่หายไป ผู้โดยสารคนนี้ชื่อว่า ทานากะ โยจิ อายุ สี่สิบสอง ปี เขาขึ้นเครื่องจากโตเกียวไปโอซาก้า มีการยืนยันบัตรขึ้นเครื่อง มีเจ้าหน้าที่เห็นเขาเดินผ่านประตูเกต และมีภาพกล้องวงจรปิด เห็นเขาเดินเข้าไปในเครื่องบิน แต่ทันทีที่เครื่องลงจอดลูกเรือแจ้งว่าไม่มีผู้โดยสารคนนี้อยู่บนเครื่องตั้งแต่แรกแล้ว เบาะที่นั่งว่างเปล่า ไม่มีสัมภาระ ไม่มีใครจำได้ว่าเคยนั่งอยู่ตรงนั้นเลย กล้องภายในเครื่องบินไม่จับภาพเขาแม้แต่วินาทีเดียวเลย สัมภาระหรือใต้ท้องเครื่อง จนถึงทุกวันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นของเขายังอยู่ครบ พร้อมชื่อระบุชัดเจน แต่ตัวเขาหายไป ทานากะโยจิ ไม่เคยถูกพบอีกเลย และไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปจากเครื่องบินได้อย่างไร